เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่อบอวลไปด้วยความรักสำหรับคู่รักคนดัง มายด์ ลภัสลัล กับแฟนหนุ่มพาย สุนิษฐ์ ภิรมย์ภักดี ทายาทตระกูลผู้ดีมีชื่อเสียงของเมืองไทย ที่คบหาดูใจกันมานานกว่า แปด ปี ก่อนจะจูงมือกันเข้าสู่ช่วงเวลามงคลของชีวิตอย่างเป็นทางการ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ทั้งคู่ได้ควงแขนกันเข้าเฝ้าสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เพื่อรับพระพรอันเป็นสิริมงคล ก่อนพิธีแต่งงานใหญ่ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมายด์ ลภัสลัล ปรากฏตัวในชุดไทยศิวาลัยประยุกต์สีขาวบริสุทธิ์ งดงามสง่า ดุจเจ้าสาวในฝัน ขณะที่ พาย สุนิษฐ์ ภิรมย์ภักดี มาในชุดสูทไทยประยุกต์สุดเนียบ จากแบรนด์ FinaleWeddingstudio เรียกได้ว่าเหมาะสมดั่งกิ่งทองใบหยกอย่างแท้จริง ภาพบรรยากาศในวันนั้นอบอุ่นและเต็มไปด้วยรอยยิ้มจากครอบครัวทั้งสองฝ่าย รวมถึงเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงที่เข้ามาคอมเมนต์ ร่วมยินดีกันอย่างล้นหลาม พร้อมแซวว่า คู่นี้ออร่าความรักจับสุดๆ และขึ้นแท่นคู่รักหมื่นล้านอย่างเป็นทางการแล้วจ้า